สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้นี่เห็นไหมสวนลับเพิ่มมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Harvest Town นะทุกคนนะ เหมือนเดิมครับทุกคนครับทำให้ได้ สี่สิบห้า อันจะได้ สวนลับมานะครับ เป็นกระสวนลับในกระจกนะทุกคนนะ เออเป็นอ่ามันสวนในกระจกครับซึ่งสวยงามอยู่นะ เป็นแบบธีมสีชมพูน่ารักมากเลยนะทุกคนนะ อืมสำหรับใครที่อยากได้นะครับ แต่ว่าพี่ลองเล่นไปดูละ มีความยากอยู่นะ เออเอาอย่างนี้แล้วกันบอกง่ายๆเลยว่าสายฟรีมีความยากอยู่ลองเล่นดูสักพักหนึ่งละ อ่าเนี่ยสามร้อยแต้มนะครับ แค่แบบขั้นที่ประมาณหกเจ็ดแปดนี่คือเกินสามร้อยแล้วอะ <laughs> อ่าโอเค ไม่เป็นไรนะใครก็มาลองดูแล้วกันครับ ใครอยากได้พื้นที่ลับก็อย่าลืมมาลองนะทุกคนนะรอบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเอ่อเลี้ยงหนอนเลี้ยงแมลงนะครับ แล้วก็ ทำการอ่าปรับปรุงพื้นที่นะครับ จนครบ สี่สิบห้า ครั้งก็จะได้พื้นที่ลับมานะครับ ถ้าใครไม่ถึงถึง สิบแปด ครั้งก็จะได้ อ่านี่นะครับ มีของตกตรงตกแต่งนะทุกคนนะเนี่ยจะเจ็ด เก้า ครั้งก็ได้อันนี้นะครับ มีของตกแต่งแจกฟรีให้อยู่ สาม ขั้นนะทุกคนนะอ่านี่มีมีไอ้นี่ด้วย Love Runway นะครับทุกคนครับอ่ะเรามาดูธีมตอนนี้ดีกว่า มันน่าจะเข้ากันกับ Harvest Cup หรือเปล่า Harvest Cup ตอนนี้ครับ คือธีมนี้ครับทุกคนครับ อันนี้คือบ้านเหรอ skin อ๋อ skin เล้าไก่ทุกคนเออ skin เล้าไก่แบบใหม่ครับ เออน่ารักอยู่น่ารักอยู่แล้วก็อะไรเนี่ย เออเพิ่มเหมือนเพิ่มขยายให้เราสามารถอ่าขยายเล้าไก่ได้อะเออเหมือนใบเพิ่มขยายเล้าไก่นะครับ เออส่วนของตกแต่งต่างๆก็ประมาณนี้นะทุกคนนะสวยนะ อืมเป็นสวยครับเป็นเหมือนเอ่อ Alice in the Wonderland ไหมเออเหมือนธีม Alice in the Wonderland เออประมาณนั้นนะทุกคนนะ มันเขาใช้ชื่อธีมว่าอะไรเอ่ย Magic Land นะทุกคนนะเออเขาใช้ธีมว่า Magic Land ครับเนี่ยอยู่นี่ กับสลับไปสลับมานะครับเออนี่อันนี้นี่เองครับทุกคนครับ เออเป็นกระต่ายเป็นบ้านบ้านเป็นบ้านรูปกระต่ายนะธีมนี้นะเออน่าสนใจไหม เออน่าสนใจนะทุกคนนะมันคือธีมเหมือน Alice in the Wonderland แหละทุกคนเออธีม Alice นะทุกคนนะอ่าสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนครับเข้ามาลองเล่นดูนะทุกคนนะเออนี่ก็พี่ก็แจ้งข่าวประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับไม่ได้หายไปไหนนะเอามาอ่านป้ายกันนิดนึงดีกว่ามาอ่านป้ายกันนิดนึงดีกว่าเออ น้องยังเล่นอยู่นะครับน้องซักซีดบอกน้องยังเล่นอยู่นะครับน้องพลอยบอกแวะมาเก็บโสมนะครับน้องไอรีนบอกโสมทำไมไม่เกิดเลยนะรีวิวกิจกรรมบ้างสินะครับออโต้บอกนะครับมัน มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมวันที่สองออโต้บอกว่าตั้งวันที่สองละ มีอยู่แค่นี้นะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืม save ด้วยนะครับ เจอกันนะครับ